ครับจากจูกิตัวของลูกค้าที่จะส่งต่างจังหวัดที่นครสวรรค์ นะครับ จากผมลองให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมไปถึงก็ เดี๋ยวผมจะยกหัวออกก็คือหูเหล็กตัวนี้ผมก็จะถอดออกลูกค้าก็จะเสียบเข้าไปนะครับสองตัวนี้ แล้วก็จะเป็นสายไฟเส้นตัวของตัวนี้ครับผมเนี่ยผมจะถอดออก พอไปถึงลูกค้าก็เอาขึ้นรูตรงเนี้ย เอาขึ้นตรงรูตรงนี้แล้วก็เสียบเข้ารูเนี่ยครับ เนี่ยเสียบเข้า ก็เสียบเข้าแค่รูเดียวนะครับผมครับผมแล้วก็ตัวนี้ก็จะอยู่เนี่ยครับ ก็คือตัวไม้ค้ำก็จะอยู่ตรงนี้ แล้วก็เสาก็อยู่ตรงนี้เดี๋ยวจะถอดออก แล้วก็ชุดใต้อ่างมันก็จะ ไปถึงลูกค้าตัวเขาเรียกตัวดัน หมวกเหล็กตัวยกตีนผีนะครับ ก็คือไปถึงผมจะใส่เจ๊ไปถึงลูกค้าก็เติมน้ำมันลงไปน้ำมันลงไปถึงขีดที่สองอย่าเวลาลดอย่าต่ำเวลาน้ำมันลดอย่าให้มันลดกว่าขีดล่างเวลาเติมอย่าให้เลยขีดบนแล้วก็ตัวเนี้ย เป็น เวลาใส่ก็ใส่เข้ารูมันจะมีรูเห็นไหมครับใส่เข้าไปมันก็จะเป็นตัวดันเข่าเห็นไหม ถ้าเราไม่ใส่ก็เวลาดันเข่ามันจะไม่ขึ้นแล้วก็ ไปถึงเราก็ประกอบ ใช้งานได้เลยครับผมเพราะว่าจากผม ลองให้เรียบร้อยแล้ว นะครับ